สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฮปปี้ สวัสดีดาดา ลีน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีฟิลเฟยค่ะ สวัสดีค่ะ เรเน่ โมนิกา สวัสดีค่ะ โอ้ยโอปออย่าเพิ่งนั้น ใจเย็นโอ้ยตัดผมสวย ผมสวย ผมสวยเลิศเฟิร์สสวัสดีค่ะ โอ้ยนิโคลีนสวัสดีค่ะ
นิโคลี น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไอกานะน้องเฟิร์น แอนนาโน
แอนนา
เด็ก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จบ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 สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเอิญนะคะ นัชชาค่ะ สวัสดีนะคะไอโก้สวัสดีค่ะ
หมอฟ้าค่ะหันหน้าไปทางนู้นค่ะโอเค ดีเลย
อ่ะ
เหมือนต้องเอาโอปอออกมาข้างนอกเพราะโอปอสูงกว่า คิมพี
อ่ะ สลับ
สลับกับโอปอ
อ่า
โทษนะคะ
สาวๆเซตนี้ให้ใครไหมเขามาเลย อาจจะไม่ morning หรอ
Morning ไหมวะ
ไม่มอแล้วแม่มันจะเที่ยงแล้วปะ
มันจะเที่ยงแล้วเหรอ
เนาะใกล้แล้วเนาะ
มันจะเที่ยงแล้วเหรอมันจะเที่ยงแล้วเหรอมีคนไหมเนี่ย
สาวๆเซตนี้ใส่รองเท้าสีเดียวกันหมดเลย
เรียกคนก่อนเรียกคนก่อน
อ๋อเดี๋ยวพี่ๆเขาถ่าย
กล้อง กล้อง
อ่า
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่
ใช่ นะคะเลิศ ตั้งเองสดๆเก๋มากเอาสิเธอดูจ่าก่อนเอาสิมองกันใกล้ๆคุณผู้ชม
ตัวจ๋าเก๋มาก ดูดิ เออ
อาจจะมีย้อนแสงบ้างอะไรบ้างนะ
ว่าไป
อืม อ่ะคุณผู้ชมให้ใครพูดมาเลย เซตนี้คุณผู้ชมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ส่งดาวได้นะคะ
ยังไม่ยังไม่เจอนิโคลีนเลย
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ส่งดาวด้วยวันนี้ พัชชาเก็บเก็บผมข้างนี้ถ้าอีกอีกข้างเอาไว้ข้างหลังเออใช่จะได้เป๊ะนะคะสวยมาก
เออ ตอนนี้กำลังเริ่มอัพลง เอ่อเพจของเราแล้วเธอเตรียมรอเตรียมรอเตรียม
เธอฉันบอกเลยนะว่าตอนนี้กำลังอัพ วิดีโอลงในเพจพูดแบบพี่จีนะเธอรอไปติดตามกันได้เลยแต่ตอนนี้เข้าไลฟ์แล้วกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์แบบรัวๆมันเลยเราจะพาไปดูน้องๆใกล้ๆกันนะคะแบบใกล้ๆ